สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับผมทักทายกันด้วยหญ้างามๆนะครับนี่ก็เป็นหญ้ากินนีบอมาซ่านะครับที่จะพูดคุยแบ่งปันเรื่องนะครับเรานะครับ ควรกำจัดวัชพืชนะครับที่เกิดขึ้นมาแข่งกับหญ้าเรานะครับ ในเวลาไหนนะครับ ทำได้อย่างไรบ้าง เพราะอะไรนะครับผมจะพูดคุยแบ่งปันให้รับชมนะครับนอกจากอาชีพการเตรียมพื้นที่นะครับผมระบบน้ำต่างๆนะครับผม หรือนะครับเรื่องพื้นที่ที่เหมาะสมในการใช้ปลูกหญ้าชนิดนี้นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งความสำคัญนะครับ ในคนที่จะปลูกหญ้าชนิดนี้นะครับซึ่งพื้นที่ที่ผมได้ถ่ายทำให้รับชมนะครับส่วนมากก็จะทำกันแบบนี้นะครับ เป็นข้อมูลจากมืออาชีพนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ศึกษาเพิ่มเติมในการปลูกหญ้าชนิดนี้นะครับผม นี่เป็นแปลงปลูกใหม่นะครับสถานที่ที่ถ่ายทำผมก็จะเลือกเอาสถานที่ ที่เกิดวัชพืชขึ้นจริงและกำจัดวัชพืชออกได้จริงนะครับ เพื่อให้ข้อมูลทุกท่านนะครับได้เห็นจริงในพื้นที่ที่ปลูกนะครับผม มาครับผมตามผมมานะครับ จะได้พูดคุยแบ่งปันให้รับชมนะครับผม นี่เป็นแปลงปลูกใหม่นะครับผมอายุหญ้าอยู่ที่4 เดือนนะครับ พูดคุยแบ่งปันกันครับวันนี้มาดูครับผม นี่คือแปลงหญ้าที่ปลูก ในห่วงแรกๆนะครับผม จะมีลักษณะลำต้นใบนะครับเกิดขึ้นยังไม่สูงพอสมควรนะครับ การแตกกอการขยายกอก็ยังไม่ สมบูรณ์เต็มที่นะครับระบบรากนะครับก็ยังเดินออกมาได้ไม่ไกลนะครับผม นี่นะครับวิธีแรกที่กำจัดวัชพืชนะครับ ในแปลงที่ผมถ่ายทำ ก็คือนะครับ ดึงไถนะครับตรงร่องกลางของกอหญ้าชนิดนี้นะครับผม ดึงไถยาวไปนะครับ ตามร่องนะครับ เพื่อกำจัดวัชพืชออกไป เหตุผลที่ต้องทำในเวลานี้ ในการใช้ไถดึงนะครับผมก็คือนะครับ ระบบรากของหญ้ายังเดินมาไม่ไกลนะครับเมื่อเราดึงไถมันก็สะดวกสบายง่ายต่อการไถนะครับผม และช่วงแรกนะครับ ผู้ปลูกยังจะไม่เพิ่มฝุ่นเพิ่มปุ๋ยลงไปในแปลงหญ้านะครับ ซึ่งทำให้นะครับวัชพืชต่างๆที่เกิดขึ้นแข่งกับหญ้าก็เกิดขึ้นได้น้อยนะครับในช่วงแรกนะครับผมคือยังไม่เยอะ นะครับ เพราะว่าเราเตรียมพื้นที่ก่อนนะครับเตรียมพื้นที่ให้ดีไถปรับพื้นที่แล้วนะครับค่อยนำมาปักดำนะครับผมมันจะเชื่อมโยงมาใส่ซึ่งแน่นอนครับวัชพืชที่เกิดขึ้นตาม พื้นที่ที่เราเตรียมอย่างดี นะครับก็ไม่ค่อยมากเหมือนพื้นที่ที่เตรียมการไม่ดีนะครับผมฉะนั้นการเตรียมพื้นที่เริ่มต้นก็มีความสำคัญนะครับ วิธีนี้นะครับ ข้อดีก็คือ ได้ความสะดวกรวดเร็วนะครับและเป็นการกำจัด ศัตรูตัวฉกาจนั่นก็คือหญ้านะครับในช่วงแรกๆซึ่งเขายังไม่เกิดขึ้นเยอะนะครับ ให้ตายไปนะครับเหลือน้อยที่สุดในพื้นที่ที่เราปักดำหญ้าชนิดนี้นะครับผม ก็คือตัดไฟแต่ต้นลมก็คือกำจัดออกไปเลยนะครับดังแปลงนี้ที่ผมถ่ายทำก็คือเขาใช้ไถซิ่งในการดึงกำจัดวัชพืชนะครับ ถึงมีหญ้าก็มีไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าถอนนะครับถ้าถอน ก็ได้นะครับแต่ ก็ค่อนข้างจะใช้เวลานะครับสิ้นเปลืองเวลานะครับในการ จะทำเช่นนั้นนะครับ ก็ส่วนมากนะครับคนที่มีไถนะครับก็จะใช้ไถนะครับได้ความรวดเร็วสะดวกสบายนะครับผม สำหรับนะครับหญ้าที่มีอายุที่เหมาะสมนะครับในการใช้ไถซิ่งในการดึงกำจัด วัชพืชออกจากแปลงนะครับ คือไถตามร่องที่ผมแนะนำนะครับผมก็คือหญ้าที่ ผ่านการปลูกแล้วประมาณนะครับ2 อาทิตย์หรือ3 อาทิตย์นะครับ เมื่อหญ้าเรานะครับตั้งหลักตั้งลำได้แล้วนะครับผมเราเห็นว่ามีวัชพืชเกิดขึ้นนะครับ ช่วงแรกก็ยังไม่ให้เพิ่มฝุ่นเพิ่มปุ๋ยเลยครับก็คือใช้ไถซิ่งในการดึงกำจัดวัชพืชออกไป ช่วงนี้นะครับระบบรากต่างๆของเขายังเดินไม่ดีไม่ไกลนะครับในการดึงไถจะดึงได้ง่ายนะครับแล้วถ้าย้อนกลับมาถามว่า ถ้ามันไปโดนนะครับรากของหญ้าเรานะครับหญ้าชนิดนี้จะตายไหมนะครับ มันก็ไม่ตายครับ ไม่ตายนะครับผม ถูกนิดถูกหน่อยไม่เป็นไรนะครับผม มันขึ้นอยู่ที่ความสะดวกในการดึงนะครับ ถ้าเราดึงนะครับในหญ้าที่มีอายุเยอะๆนะครับผม รากเขาเยอะครับผม มันก็จะพันจะเกี่ยวกับไถซิ่งเราทำให้ดึงไม่สะดวกแค่นั้นเองนะครับผม ถ้าท่านต้องการจะใช้จอบใช้เสียม อันนั้นก็อยู่ที่บุคคลนะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าใช้ไถซิ่ง ดึงนะครับในช่วงนะครับเวลาที่ผมแนะนำนะครับเราจะได้ความสะดวกสบายความรวดเร็วและพรวนดินไปในตัวนะครับทุกท่านจะเห็นนะครับร่องรอยการดึงไถอยู่นะครับผม แต่เป็นแนวไถอยู่นะครับผม นี่นะครับ ตามนี้นะครับผม อันนี้ได้ความสะดวกรวดเร็ว ในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับผม ดูพื้นที่แปลงเดียวกันนะครับผมแต่ตัวนี้ปลูกได้3 เดือนแล้วก็แยกตอพันธุ์จากแปลงนี้ไปปลูกลงแปลงนั้นนะครับผมทุกท่านจะได้เห็นภาพชัดเจนมองเห็นภาพนะครับนี่คือนะครับกอหญ้านะครับที่ปลูก พออายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ลำต้นเขาก็จะไม่เป็นแถวเป็นแนวแล้วนะครับ ออกจากกอนะครับแยกออกมานะครับผมอย่างนี้นะครับผมอย่างต้นนี้ หรือหลายๆต้นที่ทุกท่านเห็นในคลิปนะครับการที่เรานะครับจะมาดึงไถช่วงนี้ก็คงยากนะครับผมเพราะระบบรากนะครับขยายออกมาเยอะนะครับผม มันจะเกี่ยวกับไถที่เราดึงนะครับผม ทำให้ดึงไม่สะดวกก็ดูครับ ต้นหญ้าอายุ3 ปีเขาก็แตกกอแล้วนะครับผมแต่กอได้ใหญ่แล้วนะครับเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างเต็มที่นะครับ ช่วงนี้จึงไม่เหมาะสมที่จะ กำจัดวัชพืชโดยการใช้ไถซิ่งนะครับผม นี่นะครับ แต่เมื่อหญ้านะครับเกิดขึ้นเจริญเติบโตได้ดีนะครับทุกท่านก็จะเห็นความแตกต่างนั่นก็คือวัชพืชที่มีอยู่ในแปลงนะครับค่อยๆหายไปนะครับผม ในส่วนนี้ทุกท่านคงเข้าใจนะครับส่วนของการ กำจัดวัชพืชในแบบใช้ไถซิ่งดึงนะครับผม ว่าทำเวลาไหน นะครับ หญ้าอายุเท่าไหร่นะครับเราควรใช้ไถซิ่งในการกำจัดวัชพืชนะครับผม มาดูอีกหนึ่งพื้นที่นะครับให้ทุกท่านได้เห็นนะครับรูปแบบของการกำจัดวัชพืชนะครับในแปลงหญ้ากินนีมอมาซ่า เป็นของคุณพ่อตันนะครับ มันก็อยู่ที่เวลานะครับและความเหมาะสมนะครับผมอย่างที่ผมแนะนำหญ้าก็ปลูกไล่ๆกันนะครับกับสวนที่ผมถ่ายทำ เมื่อกี้นะครับดูวัชพืชครับผม เยอะนะครับ เพราะก็แบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับทำนาทำสวนบ้างนะครับ ช่วงนี้นะครับผม ถ้าเราจะใช้นะครับไถซิ่งนะครับมาดึงกำจัดวัชพืชได้ไหมได้นะครับ ถึงจะเยอะแต่ก็ยังได้อยู่ เพราะว่านะครับระบบรากของเขายังเดินออกมาไม่ไกลนะครับ ทำได้นะครับ หรือใช้จอบใช้เสียมหรือใช้มือนะครับอยู่ที่ความสะดวกและจะเลือกนะครับวิธีไหนนะครับ <laughs> นะครับผม นี่นะครับ ถ้าใช้ไถจะได้ความรวดเร็วนะครับผม ใช้จอบ ก็น่าจะใกล้เคียงนะครับผม ใช้มือก็อยู่ที่ความเร็วของบุคคล นะครับ ในพื้นที่นี้นะครับดูครับ แต่ถ้าหญ้ามีอายุเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ส่งผลดีต่อผู้ปลูกแน่นอนนะครับผม ถ้าปล่อยให้หญ้าไม่เอาออกสักทีนะครับคือปล่อยไว้อย่างนี้แหละปล่อยไว้ นะครับมันก็เข้าถึงพื้นที่ได้ยากและ กำจัดออกได้ยากนะครับผมทำให้หญ้าเรานะครับเจริญเติบโตได้ช้านะครับผม ช่วงนี้เยอะนะคุณพ่อไม่ค่อยได้เอาออกด้วย ครับ
ปกติมาเริ่มต้น
ครับ
ปกติเริ่มต้นเอามาเฮ็ดค่ายากน้ำนายผู้
ครับผม ก็อยู่ที่เวลานะครับผม มาดูด้านนี้ด้วยครับ
มันหลายเบียก พูดให้พูดตัดแจ้งเดียว
ครับ มาดูครับ ตรงนั้นเอาเครื่องตัดหญ้าตัดออกเลย
แม่น
ครับกำจัดวัชพืชไปในตัวเลยได้ไหม
ได้
ถ้าเราใช้เครื่องตัดนะพ่อ อ๋อมันคล้ายๆครับ
พอประมาณ แล้วมันจิตแตกดีกว่ากัน
ครับ
มันตัด ในช่วงนี้เด้ มันจิแตกขึ้น
ครับผม
ง่ายกว่าเก่า อันนี้แม่เขามาต่อมันแก่แล้ว เขามันเกี่ยวสูงเลยมันบ่นี่ลักษณะมันเกี่ยวสูง มันติขึ้นยากเห็นไหม
ครับ
มันติขึ้นยาก ถ้าตัดลงมาอีกมันติแตกไปบัดนี้ขึ้นทาง
ในช่วงหญ้าที่ประมาณนี้
แม่น
ครับ ถ้าเป็นหญ้าตอเก่าๆพวก 30 ปีขึ้นทำได้ไหมวิธีนี้
ได้คือกัน
ได้เหมือนกัน
ได้คือกัน
ครับ
ตัดแต่งใหม่
เขาเรียกว่าตัดแต่งใหม่
แม่น
ครับผม เดี๋ยวไปดูพื้นที่อ้างอิงหน่อยนะครับ
ย่างไปรถนะ
อันนี้ยิ่งจะเร็วสิ
อันนั้นน่ะจะได้มาเบิ่งรถนั่น
ครับ
ตัดไปแล้วนะ
เดี๋ยวพามาดู
พูดไปเบิ่งแปลงคุณแห้งคักตัดไปแล้วตัดแล้วแต่งใหม่นั่นแห้งงามคักเย็น
ด้านบน
เนี่ยนะมองจะไปไทยนั่น
ครับ
แต่ว่าเขาขี่ไปหนึ่ง มันเขียนเลย
ตามซอยขึ้นไปเดี๋ยวมีเวลาวันหลังไปดูนะครับ ใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเลยก็ได้
แม่น
ยิ่งเร็วนะครับผม
แต่ว่าต้องเบิ่งสถานการณ์เอาว่า หญ้าจอมันเป็นแบบไหนนะ ของข่อยเนี่ยข่อยเบิ่งบ่เข้าตาข่อยตัดทิ้งเลย
เอาต้นใหม่ดีกว่า
แม่น
ครับ
มันจังซี่มันก็เห็นบ่นี่คันเกี่ยวไปก็ บื้อๆไปซื่อๆนี่บ่ได้หยัง เสียเวลาซื่อ
ครับ
ดูดีแต่งไม่ใส่ฝุ่นไหม
คือนับหนึ่งใหม่ครับ
แม่น เพียงแต่ว่าเขาบ่ได้ปลูกซื่อ ไอ้เขาก็แต่งไว้แต่งเอาเลย
ครับผม
นี่จากมันสิมีซ้ำนี่มันขยายออกมาอีก จังหน่อยนี่เด้ นี่ นับมือนี่แล้วก็ตัดแล้ว
เดี๋ยวค่อยชมนะครับว่าจริงหรือเปล่านะครับ
เอาฝุ่นใส่เลย แตกจากภาครถบัดนี้
ผมเสริมนิดนึงจากคุณพ่อก็หมายความว่าถ้าเป็นแปลงของพ่อนะหญ้าแกงามอยู่แล้ว ใช้ไถมันก็ไม่เป็นไรแต่ของเราเราดูแล้วมัน
แม่น บ่เข้าตา
ไม่เข้าท่าก็เลยจะเอาต้นใหม่ไปเลย
แม่น
<laughs> นะครับขอบคุณคุณพ่อตรงนี้เดี๋ยวมาดูตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ มันก็ทำได้หลายแบบครับมีคนถามเข้ามานะครับท่านที่รับชมคลิปถามเข้ามาผมก็เลยมาพูดคุยแบ่งปันให้ฟังนี่นะครับลักษณะที่พ่อตันบอกนะครับว่าให้ตัดออกนะครับผม นี่เดี๋ยวแกก็จะตัดโชว์ให้ดูอยู่นะครับ นี่เลยครับ ตัดต่ำนะครับ นะครับ แล้วก็ให้หญ้าขึ้นใหม่นะครับ ยิ่งจะงามนะครับผม และกำจัดวัชพืชไปในตัวด้วยนะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกนะครับวิธีถอนวิธี ใช้ไถนะครับผม นะครับในวิธีแบบของพ่อตันนะครับ มันก็สามารถกำจัดวัชพืชออกไปได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ไม่ถึงกับ 100% เหมือนกับการใช้ไถซิ่งดึงหรือนะครับใช้คนถอนออกไปนะครับ ผม นี่นะครับ จะทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ตัดออกไปก่อนนะครับ แล้วรอให้ต้นใหม่เราเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับ การแตกกอของหญ้าจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เพราะว่าวัชพืชมันเยอะเกินไปนั่นแหละครับ ก็เลยตัดแล้วเอาต้นใหม่ขึ้นมานะครับ ปรับปรุงแล้วก็จะมาปรับปรุงนะครับ ในพื้นที่อีกในรอบต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานที่ซับซ้อนขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัดออกไปก่อนนะครับ ตรงนี้แกบอกว่าถ้าหญ้ามันสูงขนาดนี้นะครับ ก็ขี้เกียจจะถอนแล้วครับ ตัดออกไปก่อนเลยนะครับ เยอะนะครับของแกเยอะ นะครับ ค่อยมาปรุงมาแต่งเอาใหม่นะครับ ทีนะครับก็วิธีนี้ครับก็เหมือนกับการนะครับ ตัดข้าวนะครับ ผมตัดข้าวข้าวหวานเราข้าวที่ไม่งามนะครับ ก็ตัดออกไปเพื่อให้ต้นใหม่เกิดขึ้นมานะครับ ผมคล้ายๆกันนะครับ หลักการเดียวกันนะครับ ผม นะครับ คือให้หญ้าชุดใหม่ขึ้นแล้วให้มันงามนะครับ มันเจริญเติบโตขึ้นดี มันแตกกอได้ดี เราก็จะได้จำนวนหญ้าเพิ่มขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคนั่นก็คือพวก หญ้าชนิดต่างๆที่เกิดขึ้นมาแฉ่งแต่เราจะได้หญ้าเพิ่มขึ้นนะครับ ดีกว่าปล่อยให้อยู่แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งการแตกกอของหญ้าจะไม่ค่อยดี ตัดออกให้หญ้าเราเพิ่มขึ้นนะครับ ผม แล้วหญ้าที่เกิดขึ้นแฉ่งนะครับ ก็ค่อยๆหายไปเหมือนกันนะครับ ถ้าหญ้าเราปกคลุมได้ดีนะครับ เพราะระบบรากของหญ้าชนิดนี้นะครับ ค่อนข้างจะ มีการขยายได้เร็วนะครับ ขยายได้เร็วแล้วเป็นรากฝอยที่เยอะมากนะครับ ผมแผ่ขยายได้เร็ว นะครับ เมื่อเขาแตกกอเจริญเติบโตเต็มที่หญ้าชนิดต่างๆนะครับ ก็จะค่อยๆหายไปเหมือนแปลงข้างเคียงนะครับ แปลงนี้3 ปีนะครับ นี่นะครับ ผม ไม่มีนะครับ ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ผมเห็นไหมครับ นี่นะครับ ในหลักการของพ่อตันนะครับ จะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ค่อยมาดูกันติดตามผลนะครับ ผม ว่าเป็นจริงดังที่แกพูดหรือเปล่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พาทุกท่านมารับชมในพื้นที่จริงได้เห็นจริงนะครับ ที่ผมถ่ายทำนะครับ คลิปที่มันเข้ากับ การแนะนำถึงหญ้าจะไม่งามนะครับ ผมก็จะถ่ายทำให้รับชม เพราะมันเข้ากับประเด็นเนื้อหาสาระ ที่ผมจะถ่ายทอดนะครับ ถ้าเป็นแปลงที่สวยๆงามๆนะครับ มันก็เป็นแปลงที่เขาจัดการดูแลดีแล้วนะครับ ซึ่งเราจะไม่เข้ากับประเด็นเนื้อหาสาระที่จะแนะนำนะครับหวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจ ผมจะไม่เลือกถ่ายสถานที่ที่หญ้างามเสมอไปนะครับ แต่จะถ่ายบริเวณที่เข้ากับคลิปของผมนะครับ เข้ากับประเด็นเนื้อหาสาระที่จะแนะนำเท่านั้นนะครับ ผม หวังว่าทุกท่านที่รับชมคลิปคงเข้าใจนะครับ ผม วันนี้ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ วิธีทวนวิธีการขบวนการนะครับ ใช้ไถซิ่งดึงนะครับ ค่อนข้างจะเป็นข้อดีอันดับหนึ่งที่ผมคิดว่าดีที่สุดแล้วนะครับ อันดับสองก็คือถอนนะครับ ถอนออกไปนะครับ หรือใช้จอบใช้เสียมนะครับ เป็นวิธีรองลงมานะครับ วิธีที่พบเห็นอยู่นี่ก็คือวิธีการตัดนะครับ ผมตัดแต่งใหม่นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีรองสุดท้ายแล้วกันเลือกสุดท้ายนะครับ ให้ทุกท่านพิจารณาไตร่ตรองดูนะครับ ผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปสวัสดีครับผม